3 ฟอนต์ที่ทำให้พาดหัวของคุณดูสวยขึ้นทันทีสำหรับใครนะครับที่กำลังออกแบบพาดหัวนะครับที่อยากจะให้มันดูพรีเมียมแล้วก็เข้ากับแบรนด์ของคุณ เพื่อที่จะเป็นเอกลักษณ์ที่ดูแล้วแบบติดตาสำหรับเพจคุณ ฟอนต์แรกนะครับก็คือฟอนต์คณิตครับผมฟอนต์คณิตนะครับจะมีรูปแบบตัวอักษรที่หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นตัวหนาตัวเอียงนะครับตัวบางนะครับอันนี้มันจะทำให้พาดหัวของคุณดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฟอนต์ที่2นะครับเป็นฟอนต์พร้อมนะครับผมสำหรับชื่อนะครับทุกคนอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีมานานแล้วก็ทุกคนนะครับเลือกใช้ฟอนต์นี้เยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นฟอนต์ที่ดูสวยแล้วก็มีตัวหนังสือที่หลากหลายเหมือนกันดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากๆเลยครับแล้วก็ฟอนต์ที่3นะครับฟอนต์สุดท้ายก็คือฟอนต์อนาคตใหม่เป็นฟอนต์ที่เจใช้ประจำเลยนะครับเป็นฟอนต์ที่ใช้ทีไรก็ดูสวยดูพรีเมียมตลอดนะครับไม่ว่าจะออกแบบปกคลิปนะครับหรือว่าจะออกแบบคำพาดหัวก็ที่สำคัญนะครับใครที่อยากจะลองใช้ฟอนต์อย่างที่เจได้แนะนำไปทั้ง3ฟอนต์นี้นะครับก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดที่ Google ได้เลยนะครับบอกเลยว่าดาวน์โหลดง่ายมากๆเลยครับผมแล้วก็ใครนะครับที่กำลังจะออกแบบพาดหัวให้ดูพรีเมียมแล้วก็ดูแพงก็ลองเอา3ฟอนต์นี้ไปปรับใช้กับพาดหัวของคุณดูนะครับ